สวัสดีเจ้าวันนี้อันจะมารีวิวเตาชีวมวลไร้ควันนะเจ้าวันนี้ได้มาสองเตานะเจ้าอันนี้คือเตาถ่านนะเจ้าใช้เตาถ่านธรรมดาแบบไม่ได้ดังฟืนนะเจ้าส่วนอันนี้เตาฟืนนะเจ้ามันก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันเนาะมันก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายหลายชิ้นนะเจ้าเป็นเป็นเตาชีวมวลรุ่น ประหยัดพลังงานนะเจ้าให้ความร้อนอาจจะ คงที่นะเจ้าก็ยังบ่เคยใช้ยังบ่ฮู้นะเจ้าเดี๋ยวจะมารีวิวในการไต่จุดเตาไฟให้ดูเนาะเป็นของเล่นใหม่นะเจ้าอุปกรณ์ก็จะมีหลากหลายเฉดหลายชิ้นนะเจ้าแต่ก็จะมี คู่มือมาให้นะเจ้าคำเดียวเราก็จะ ทำตามอันนี้เลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าแล้วก็จะให้แม่มารีวิวนะเจ้า และอันไหน นี่ไง
อ๋อ
อ้าว ใส่ร้ายคนด
อ๋อี ใส่หลัว
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออ
อ้าวเพื่อนเพื่อนเอาเรามาทำความ อันนี้ขั้นตอนแรก ใช่ไหมนี่ไออันข้างหลังอันนี้เราก็อ้อมมาข้างหลังแล้วก็พลิก หงายท้องนะคะ เอามาใส่ฟืน ส่วนอันนี้ ใส่ขี้เถ้านะคะใส่ขี้เถ้า ส่วนอันก๊อบแงบนี้อันนี้ไม่รู้ได้นะคะอันนี้คืออะไร ส่วนอันนี้ อ่าย่อได้ ย่อได้ขยายได้นะ อันเล็กก็ย่ออันใหญ่ก็ขยายนะคะหม้อใหญ่ก็ขยายนะคะหม้อเล็กก็แคบก็ทำมันตรงนี้แล้วก็ล็อก แป๊บโอเค แล้วก็ วางอย่างนี้ มันเป็นของใหม่นะคะเตาชีวมวลไร้ควันนะคะเดี๋ยวไร้ไม่ไร้เดี๋ยวรู้กันนะคะ แล้วไฟมันจะออกตรงนี้ เราจะได้กินแกงเย็นนี้หรือไม่อันนี้ไม่หารู้ได้นะคะ
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นหม้อแกงก็จะวางตรงนี้เลย
อ๋อ
อ่าถ้าปิ้งย่าง ปิ้งย่างเอาไว้ตรงนี้ อาจจะแกงเราไปไหน เอาไว้อย่างนี้เวลาปิ้งย่าง เอาใส่อีก้าตั้งปกตินะก้าเนี่ย เนี่ย แต่อันเนี้ยข้องใจ มันมีไว้ทำไมเนี่ย มันมีรู ตรงกลาง
อ๋อ
อย่างนี้เรามาลุ้นกันนะคะเย็นนี้เราจะได้กินข้าวแลงกันก่อนนะคะ เนี่ยควันนี่ก็ เอ้ยติด
เดี๋ยวไฟลุกจะโหลจะโหลเนี่ยมีควันอย่างคือ
ติดเพื่อนๆมันติดนะคะมันติดควันมีไหม ก็มีอาจจะไม่เยอะเออ อ้าว
เออดังกระเด้งก็
เออมันใช้ได้เลยเพื่อนๆ เตาชีวมวลรุ่นประหยัดพลังงานนะคะลดควันแล้วค่ะ ควันไม่มีค่ะลดมลภาวะ เออ <laughs> สุดยอด